โซเชียลแบบว่า อุ้ยคนนี้เต็ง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 แต่พอเก็บตัวหลายๆวันแล้วก็มาดูหน้างานเมื่อวานเนี้ย ตัวเต็งมีหนังนะคะเพราะว่ามามืดเมื่อวานเนี้ย speed ได้เร็วมากแล้วทำให้เราแบบอึ้งอ่ะขนาดโชว์ไปแล้วเงี้ย ภาพยังไปจำอยู่ที่เขาอยู่เลย
ใช่บางคนแบบชุดไม่ได้แบบว่าแบบหวือหวามากแต่ว่าแต่การ
คือว่า
present ของเขาคือแบบเฮ้ยว้าวนะอะไรอย่างเงี้ยใช่
เขาดี คนที่เป็นตัวเก่งอ่ะ ก่อนที่เข้ากองอ่ะ ฟอร์มมันคือมาจัดมาก
จริง
ค่ะ
แต่พอเข้ากองมาแล้วเนี่ย อย่างที่ทุกคนได้ทราบกันว่า ทุกคนเหมือนเหมือน speed ตัวเองอ่ะ
ค่ะ
ให้มาสู้กันหน้างาน คนที่จะได้ Supra Factor ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนที่ชนะแคมเปญนะ
ค่ะ
เป็นคนที่มีคะแนนที่กรรมการลงให้สูงสุด จะเห็นว่ามามืดมาแน่งาน
อืม
อย่างมิสเตอร์นี้
โดดออกมาเลยใช่ไหมคนที่แบบว่าฉายแววอะไรอย่างเงี้ย
โดดแล้วก็ทั้งมีหน้าใหม่และก็ตัวเต็ง
ค่ะ
และตัวเต็งก็ถึงบอกว่าประมาทไม่ได้
จริง
เมื่อวานต้องยอมรับว่ามีตัวเต็งหนึ่งคนที่เกรง
ค่ะ
อ่าและไม่เป็นอ่ะบอกได้เลยว่าคนที่จะได้เป็น Supra จะต้องแข็งแกร่งที่สุด
จริง
สวัสดีครับ
อันนี้คือห้าคณะกรรมการนะคะ
จากจากจากใครอะไรยังไงกันบ้างคะแนะนำแนะนำตัวนิดนึง
อ่าแนะนำตัวก่อนทีละคนเลยค่ะ
มาจากจากเพจทีวีพูรู้รู้จริงต้องทีวีพูเท่านั้น
ค่ะ
อ่า
บีจากนางอวยครับ
ค่ะ
ควีนจากทาง Supra Family นะคะ
อ่าครูเจนจากพูดได้ไหมพีจีครับ
ค่ะ เออ
ค่ะ
เบสนะครับ จากใครไม่งามกระทรวงนางงาม
เฮ้อ
เออ
ขออนุญาตถามก่อนเลยดีกว่าหลังจากที่แบบว่าเก็บตัวมาหลายวันแล้วเนี่ย ผู้เข้าประกวด Miss Supra กับ Mister Supra เนี่ย ใครที่แบบฉายแววโดดเด่นออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องพูดอย่างนี้ก่อน ตัวเต็งที่ทุกคนชาวโซเชียลแบบว่า
อ่า
อุ้ยคนนี้เต็ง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 แต่พอเก็บตัวหลายๆวันแล้วก็มาดูหน้างานเมื่อวานเนี้ย ตัวเต็งมีหนังนะคะเพราะว่ามามืดเมื่อวานเนี้ย speed ได้เร็วมากแล้วทำให้เราแบบอึ้งอ่ะขนาดโชว์ไปแล้วเงี้ย ภาพยังไปจำอยู่ที่เขาอยู่เลย
อืมแต่ว่าคนที่พูดแต่ว่าคนที่พูดถึงนี้คือเขาไม่ได้แบบอยู่ในโผตัวเต็งถูกไหม
อ่ะไม่ใช่ถังปีนได้นะ ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
ต้องครับ
คือไม่รู้ไปเอาอะไรมา ไม่รู้ไปเอาอะไรมาจากไหนพอเราเห็นปุ๊บโอ้โห
อืม
เราประจักษ์ตั้งแต่คนเนี้ย พอคนอื่นเดินเงี้ย เราลืมเขาไม่ลง เราลืมเขาไม่ลงค่ะแม่แล้วแบบว่าเมื่อวานเนี้ยตัดสินยากมากเดี๋ยวกาเข้าเดี๋ยวกาออกเดี๋ยวเขียนเข้าเดี๋ยวเขียนออกทีมกูรู้เองเนี่ยแทบจะหยุ่มหัวกันอยู่แล้วเมื่อวานเนี้ยแรงมาก
อืม อืม
อันนี้หมายถึงทั้งมิสเตอร์แล้วก็มิสซูปราใช่ไหม
ถูกต้องครับถูกต้อง
ใช่ค่ะถูกต้องอันนี้คือยากมาก
ใช่บางคนแบบชุดไม่ได้แบบว่าแบบหวือหวามากแต่ว่าแต่การ
คือว่า
present ของเขาคือแบบเฮ้ยว้าวนะอะไรอย่างเงี้ยใช่
เห็นบอกเห็นบอกว่าปีนี้คือ Miss Supra เนี่ยยังเลือกไม่ได้เลยว่าใครจะแบบโดดเด่นกับใคร เพราะว่ามีความเท่าเทียมอะไรกันหมดเลยใช่ไหม
อย่างที่บอกอะครับว่าเราต้องยอมรับว่าคนที่เป็นตัวเก่งอะก่อนที่เข้ากองอะฟอร์มมันคือมาจัดมาก
ค่ะ
แต่พอเข้ากองมาแล้วเนี่ย อย่างที่ทุกคนได้ทราบกันว่า ทุกคนเหมือนเหมือน speed ตัวเองอะ
ค่ะ
ให้มาสู้กันหน้างาน สังเกตไหมว่าทุกๆแคมเปญไม่ใช่ว่าตัวเก่งจะได้นะ
ค่ะ
แต่ จะบอกว่าสิ่งที่กรรมการลงคะแนนไปทั้งหมดนะคะ คนที่จะได้ Supra Factor ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนที่ชนะแคมเปญนะ
ค่ะ
เป็นคนที่มีคะแนนที่กรรมการลงให้สูงสุด
อื
มันคือคะแนนรวมอุปกรณ์อะ
ค่ะ
สมมุติว่าครั้งนี้เขาอาจจะได้ที่ 3 ก็ได้ แต่เขาอาจจะได้ที่ 3 ทุกครั้ง แต่คะแนนรวมสูงสุดสุดท้ายอะเขาได้มาเป็นอันดับหนึ่ง จะเห็นว่ามามืดมาแน่งาน
อืมแล้วอย่างแล้วอย่างมิสเตอร์ล่ะคะ
อย่างมิสเตอร์นี่
โดดออกมาเลยใช่ไหมคนที่แบบว่าฉายแววอะไรอย่างเงี้ย
โดดแล้วก็ทั้งมีหน้าใหม่และก็ตัวเต็ง
ค่ะ
และตัวเต็งก็ถึงบอกว่าประมาทไม่ได้ เมื่อวานต้องยอมรับว่ามีตัวเต็งหนึ่งคนที่เกร็ง
ค่ะ
อ่าและไม่เป็นอ่ะบอกได้เลยว่าชื่อต้อม
อ๋อ
ปกติเขาจะเป็นความธรรมชาติมาก
อ่า
แต่เมื่อวานอาจจะด้วยทั้งแสงทั้งเสื้อผ้าที่เขาไม่คุ้นชิน
ค่ะ
เหมือนเขาคิดเยอะไปหน่อย
อืม
พอคิดเยอะไปหน่อยเนี่ยเราเห็นในความประมาทในความเป็นตัวเขาทำไมเขาถึงชนะ factor แรก ครั้งแรก challenge แรกก็คือพ่อเขาว่าเป็นห้องกรรมการเนาะมันสบายๆแต่พอมาถึงหน้างานแล้วเนี่ยไอ้ challenge มันเปลี่ยนไปแสงสีเสียงอากาศทุกอย่างมันเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นน่ะคนที่จะได้เป็น Supra จะต้องแข็งแกร่งที่สุด
จริง
แน่นอนว่า
อยากอยากฝากถึงทีม
ค่ะ
makeup น้องๆแต่ละคนว่า
อืม
บางที makeup ที่ออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานกลางวันกลางคืนมันช่างแบบว่าสำคัญ เมื่อวานเนี้ยถามว่ามี makeup ที่ตายไหมมีซึ่งเราก็คุยกันว่าสงสารน้อง
มี
มันยังไงคะยังไง
บางคน
คือหมายถึงน้องหน้าตาดี
ใช่
ใช่แล้วมันเทา
เบ้าเขาดีอยู่แล้วใช่ไหม
บางทีหน้าหน้าไม่ต้องแต่งอะไรเยอะค่ะ บางทีก็แบบว่า บางคนก็แต่งไปผู้หญิงเลยก็มีบางคนก็ดูแต่งลอยไปเลยก็มีอะไรอย่างเงี้ย
เอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้เนี่ยรอบชุดว่ายน้ำหลายคนก็จับตาสื่อมวลชนก็จับตา อยากให้พูดชื่อได้ไหมว่าให้เราเนี่ยจับตาใครเป็นพิเศษ
อ่า
เดี๋ยวให้ทีม Family เขาพูดก่อน
อ่า
ค่ะ
ทีม Family เนี่ยเขามีฐานข้อมูลแน่นมาก
อะอย่างอย่าง Miss Supra อย่างเงี้ยเราควรจะจับตาใครดีในวันนี้ในรอบชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆอ่ะมีหลายคนมาก เพราะว่าจากที่เหมือนเมื่อวานล่ะ เราได้เห็นกันอ่ะ มันเกินความคาดหมาย
ค่ะ
หนึ่งตัวเต็งแน่ๆ แต่ว่าม้ามืดที่แบบสองสามคนที่เห็นเมื่อวานนะ
ที่ขึ้นมาเนาะ
คิดว่าเดินแล้วต้องมีหมุนต้องมีโชว์ให้แบบให้กรรมการได้แบบจิก
จริง
ได้เยี่ยวแตก
ใช่ค่ะ
พูดชื่อได้ไหมอ่ะ
พูดอ่ะพี่พี่ควีนพูดหนึ่งคน
อ่ะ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 ให้ให้ควีนพูดหนึ่งคนดีกว่า
พูด พูดพูดคนละคนละ
อ่ะพูดคนละคน
อ่ะโอเค
ให้คนละ
พูดคนละคนจบจะได้เออ
คน
เหมือนเหมือนกันหมดอ่าคนแรกใครก่อน
จากใครก่อนดี
ควีนก่อนเลย
อ่ะควีนก่อน
โอเค คนที่เมื่อวานเซอร์ไพรส์เราเราวันนี้เราอยากเห็นกาแฟ
กาแฟ
อ่า
โอเค
สวยมาก
ค่ะ
ต่อมาค่ะคุณเจนเลยค่ะ
อ่ะคุณเจนคุณเจน
คุณ บอกว่าเมื่อวานตราตรึงเขามาก
ค่ะ
คนคนนี้น้อยแต่มาก แต่เรียบและโก้
ใครคะ
และก็ดูสปาย
อ่า
บ้านนี้อ่ะหมกเม็ดนะนางงามขี้เมาอ่ะยายเอ็มยายเอื้อเนี่ยร้ายมากนะ
เออ
ชายก็ได้นะ
ผู้หญิงผ่านไปแล้วใช่ไหมสองคน
อ่า
วันนี้กระทรวงนางงามแอบเห็นคนหนึ่งที่อยากจะเห็นมาก
อ่า
จะเป็นฝั่งผู้ชาย
ค่ะ
ก็คือน้องแพท
น้องแพท
น้องแพท
อ่า
เจ้าของส่วนสูง
โอเค
190บวกบวกหุ่นดีมาก ต้องมาลุ้นว่าวันนี้เนี่ย เขาจะเป็นเจ้าของตำแหน่ง Supra Factor ได้หรือไม่
performance อะไรจะได้ไหมใช่ไหม
ใช่ ก็คือต้องรอลุ้นด้วยหุ่นหรือสรีระอะไรอ่ะ
อ่า
มันเอื้อน้องมาอยู่แล้วแล้วส่งอยู่แล้ว แล้วก็วันนี้ก็รอดูหน้างานอีกทีเพราะว่าอย่างที่บอกว่าทุกคนเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะแบบขึ้นลงได้ตลอดเวลาก็ต้องลุ้นกันนะ
อ่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้
อีกสองท่านนางอวยหน่อยเออนางอวยก่อน
จริงๆก็อยากรอดูแพรวเพราะว่าเห็นนางก็
แพรว
มีประสบการณ์เยอะไปหลายเวทีแล้วก็ด้วยความหุ่นของนางด้วยความแบบอยากเห็นนางวันนี้เราต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์แน่นอน
โอเคอ่ะบ้าจ้าง
ค่ะ
ก็จากมาสองคนละกันชายหนึ่งคนหญิง
โอเค
ผู้หญิงเนี่ยอย่างที่อย่างที่คุณเจนบอกเมื่อวานเนี่ยมีคนน้อยแต่มากชุดเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาอยู่ยากมากเพราะว่าสิ่งที่เขาเลือกมาเนี่ย ถ้าไม่ใช่เขาก็คือ
เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่ก็คือสปาย
ค่ะ
บอกเลยว่าบ้านนางงามที่เมาเล่นเกมเก่งมาก
อืม
ไม่ว่าเมื่อวานเนี่ยช่างหน้าปั้นหน้าสปายสวยมากๆแล้วก็ดูโดดเด่นมาก
อืม
แล้วก็ไม่ทำอะไรเยอะเลยโพสต์อ่ะก็โพสต์นิดเดียวแต่ว่าเอาอยู่เมื่อวานภาพรวมสปายเอาอยู่หมด
อ่า แล้วผู้ชาย
ส่วนผู้ชายเนี่ยวันนี้อยากให้โอกาส
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้ทางบกทีวีก็มาดูด้วย
อ๋อ
แล้วทางทีวีเชียร์เป็นพิเศษ
ค่ะ
นั่นคือน้องต้อม
อ่า
วันนี้อยากให้ต้อมโชว์สปิริตความเป็นต้อมออกมาให้เราได้ดู
โชว์อะไรนะ
โชว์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 สปิริตใช่โชว์ความเป็นต้อมออกมาให้ดู เพราะว่าวันนี้เราทางทีวีก็เตรียม AE มาด้วย เตรียมบก
พร้อมขายงาน
เอาเตรียมขายงานเลย
เตรียมขายงานเลย
วันนี้ใครโดดเด่นขึ้นปกทีวีแน่นอน
เออ
และที่สำคัญเลยเราไม่ถามไม่ได้ เจ้าของงาน คุณหมอคะขอเชิญหน่อยค่ะคุณหมอ
คุณหมอ คุณหมอ
อ๋อต้องหวงความลับไม่ได้นะ
คุณหมอ อ้อมหัวอ้อม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
รังสรรค์ผลงานให้พวกเรามาสนุกกันสุดๆเลย
ปีนี้ยังไงคะ ในเรื่องของอ่ะผู้เข้าประกวดนะคะ
อ๋อผู้เข้าประกวดก็ดีใจมาก ๆ ที่แบบได้ผู้เข้าประกวดที่มี potential หลาย ๆ คนเลยเข้ามานะครับ ทั้งหน้าใหม่หน้าเก่าหรืออะไรก็แล้วแต่คือทุกคนมีศักยภาพ แต่เท่าที่คนติดตามดูจะรู้ว่าการประกวดของเรามี challenge หลาย ๆ อย่างที่มันไม่เหมือนกับการประกวดโดยทั่วไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เขาทำกิจกรรมอะไรเขาจะมีความตื่นเต้นตลอดเวลา
ค่ะ
นะอันนี้คือจากการที่ได้ถามน้อง ๆ ที่เคยประกวดมาแล้วถูกไหมครับ
ค่ะ
หลาย ๆ คนก็มีประสบการณ์มา 4-5 ปีแล้วด้วยซ้ำเขาก็รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ทำกิจกรรมกับเรา
วันนี้ได้เห็นแววใครเป็นพิเศษไหมคะ หลังจากที่ผ่านการทำกิจกรรมมาในหลาย ๆ วันนะคะ
จริง ๆ ก็มันก็มี challenge ที่แตกต่างกันเนาะแววเนี่ยมันก็จะเห็นจากที่ Supra Factor ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ถูกไหมครับ เราไม่ได้ fix อยู่กับใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าวันนี้คุณทำผลงานได้ดี ไม่ว่าจะเป็นวันนี้อย่างเงี้ยรอบชุดว่ายน้ำเนี่ยใครเดินได้ดีที่สุดเนี่ยคนนั้นคิดว่าน่าจะหน้างานเนี่ยก็ตัดสินกันเลยว่าใครเดินได้ดี
แปลว่าในแต่ละรอบเอาคะแนนมารวมกันถึงจะได้ the winner ถูกไหมคะ
ทุกๆ รอบเราจะมีการคะแนนสะสมที่ ทุกๆกรรมการที่โหวตอยู่ในกระดาษอะนะครับ
ค่ะ
เขาก็จะได้เป็นหนึ่งคะแนนถูกไหมครับ และเดี๋ยวพอวันที่ใกล้ ๆ การประกวด วันที่ 20 เนี่ยเราก็จะปิดตรงนั้นแล้ว
ค่ะ
เราก็จะรู้ว่าใครได้คะแนนสูงสุด ก็จะผ่านเข้ารอบ 8 คนสุดท้าย
ค่ะ โอเคถ้า